สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ คุณเคยรู้สึกว่ามันแบบ เคยมีการผิดหวังไหมฮะในชีวิตเนี่ย เหตุการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจเรา ที่มันทำให้เราต้องเศร้าเสียใจ แล้วแบบว่าคุณไม่สามารถที่จะแบบ move on ออกจากเหตุการณ์อะไรพวกนั้นได้เลย คนบนโลกนี้เป็นเยอะมากเลยนะครับ ที่ รวมทั้งตัวผมผมก็เคยเป็นนะ เคย เคยถูกแฟนทิ้งไปแล้วก็เคยเสียใจ เคยเสียใจมาก แต่วันหนึ่งพอได้เราได้เรียนรู้ว่าเราได้ move on ออกมาได้ มันเป็นอะไรที่มันแบบว่า มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นก้าวหน้าขึ้นที่แบบว่าพร้อมที่จะแบบมีแฟนคนใหม่และพร้อมทำตัวให้ดีและดูแลเขาให้ดีกว่าเดิม คุณรู้จักคีอานูรีฟใช่ไหมครับผม จอห์นวิกอะฮะ นักแสดงจอห์นวิก เขาต้องเสียลูกและภรรยาไป เขา move on เรื่องนี้ยากมากนะฮะ เขา เขา เขาเสียใจหนักมาก เขาเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จสูงมาก เขามีเงินเยอะมาก แต่เขาเลือกที่จะบริจาคเยอะมากเลย แล้วเขาก็ เขาทำตัวเหมือนคนธรรมดาเลยฮะ เขานั่ง เขานั่งรถแบบรถเมล์เหมือนคนธรรมดาทั่วไปเลยอะ นั่งเครื่องบินก็นั่งชั้นคนธรรมดา เจอคนธรรมดาขอเซ็นขอถ่ายรูปเขาเซ็นให้หมด เขาไม่เคยเกี่ยง เขา เขายอมรับวิถีแบบความเป็นคนธรรมดาของเขาอะ แล้วเขาก็ยังรักลูกรักเมียเขา แต่เขายังมุฟยังเขายังแบบว่าเดินหน้าต่อไป เพราะว่าโอเค เรื่องราวทั้งหมดนั้นอะ มันควรอยู่ในความทรงจำ แล้วเขาก็ เลือกที่จะเดินหน้าต่อไป มี คนขายเบอร์เกอร์คนหนึ่งในไทย ผมจำชื่อไม่ได้ละ เขาที่เขาเสียขาสองข้างนะฮะ อยู่แถวพัทยาเขา เขาเสียขาสองข้าง ตอนผมไปนั่งดูคลิปเขา เขาก็จะ เขาก็พูดว่า หลายคนชอบบอกกับเขาว่าสู้ๆนะ เขาบอกเฮ้ย เขาไม่เป็นไร ไม่ต้องพูดสู้ๆ เขาโอเค เขาเป็นคนปกติ ไม่มีขาแล้วทำไม เขาเดินได้ เขาใส่ขาเทียมสองข้าง เขาทำ เขามีความสุข เขาขายเบอร์เกอร์ได้ เขาไม่เป็นไร เขาไม่ซีเรียส เนี่ยชีวิตเขา เขามีความสุข ไม่ต้องบอกสู้ๆ ผมโอเค ผมปกติเลย ความคิดของคนเราอะฮะ เมื่อแบบ เมื่อเขากล้าที่จะยอมรับความเป็นจริงแล้วครับ เรียนรู้กับมันอะ ก็สามารถแบบมีความสุข แล้วแบบว่ามันแบบ มันไม่สามารถทำได้ทุกคนนะ เรื่อง เรื่องแบบนี้ แต่ว่าคุณสามารถพยายามได้ ถ้าเกิดว่าคุณพยายามจริงๆอะ ยังไงมันก็แบบว่า ถ้าคุณเอาชนะหัวใจของคุณได้อะ หลายคนเลือกที่จะแพ้ตรงนี้นะ แบบว่าเวลาเสียอะไรบางอย่าง ที่สูญเสียไปแล้วยอมรับไม่ได้ สูญเสียเงินทอง สูญเสียเคยมีสิ่งนี้ แล้วตอนนี้คุณต้องเสียมันไปแล้ว แล้วก็คุณก็ยอมรับมันไม่ได้ แล้วก็ บางคนก็เลือกที่จะฆ่าตัวตายแล้วก็จากโลกนี้ไป ซึ่งมันเป็นทางเลือกที่ผิดอย่าทำนะครับผม มีทางเลือกอีกเยอะแยะมากมาย ขอแค่คุณยอมรับความเป็นจริง แล้วเดี๋ยวคุณหายใจเข้าเข้าลึกๆก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาใหม่เข้ามาในชีวิตคุณ ยังไงก็ ขอให้คุณก้าวข้ามมันได้นะครับ เรื่องนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม หากมีเรื่องเครียดอะไรก็สามารถปรึกษามาได้ที่เพจ Relax in Heart นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมผ่อนคลายหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม